มันตายปะวะ
เออมันหายใจนะดูดีๆดิ มันพองๆนะเห็นปะ
เดี๋ยว ทำไมไม่ขยับเลย ลองดิ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับ deklaaon Channel นะคะอยู่กับไว้ครับ
ไว้อยู่นี่ไว้อยู่นี่ วันนี้เรามาเล่นเกม Grounded นะครับ เกมกักบริเวณนะ ชื่อเกม เย้ กลับมาอีกแล้ว เมื่อ part ที่แล้วต้องขออภัยด้วยนะครับ ในเสียงกรี๊ดแล้วก็เสียงอะไรต่างๆนานาที่ทำให้ทุกคนนั้นเจ็บหูนะต้องขออภัยจริงๆมันเป็นมันเป็น real ครับ real reality จริงๆครับคือนั้นผมตกใจจริงๆ
รู้แหละ ไม่ตกใจปลอมหรอกขนาดนั้นอะ ก็รู้แหละ
โอเค ก็เมื่อ part ที่แล้วนะครับ เราไปเล่นอะไรไม่รู้ที่มันเป็นเลเซอร์จิ้วๆอ่ะ แล้วพอเราเปิดเลเซอร์สำเร็จปุ๊บ
เลเซอร์จริง
มันเกิดประเด็นขึ้นนะครับ ก็คือว่ามันไประเบิดอยู่แถวต้นไม้ต้นโอ๊กสักอย่างหนึ่งอะไรนั่นแหละ ดังนั้นเนี่ยเราจะต้องไปสำรวจจุดๆนั้นนะครับ ว่ามันระเบิดอะไรและตรงนั้นมีอะไรนะครับ ไปภารกิจของเรา
ๆค่ะแต่ตอนนี้หิวน้ำมากเลยอะพาไปกินน้ำหน่อย
อันนี้ไงเดี๋ยวเดี๋ยวระหว่างทางจะพาไปกินน้ำด้วย ตอนนี้เราก็มีทั้งชุดมดแล้วก็เสื้อ ไปรีบไปดีกว่า เดี๋ยวเรารีบไปหาน้ำกินแล้วก็เดินทางไปที่ต้นโอ๊กตรงนั้นที่มันมีการระเบิดเกิดขึ้น ใช่ไหมครัช
โอเค ใช่ค่ะ
โอเค ปล่อยบ้านไว้อย่างนี้แล้วกันฮะ ดูท่าทางแมลงน่าจะกัดเซาะจนหมด
เจอเห็ดอีกแล้ว เห็ดเยอะนะเนี่ย เราไม่อดตายแน่นอน
นี่ไงเธอเจอน้ำแล้ว มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ไหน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 โอ
คนละอึกสอง้อึก
ย
เฮ้ยอย่ากินหมดอย่ากินหมดขอด้วย
อืม
โอเคเขาเต็มแล้ว
ขออีกอึกนึงนะ หมดพอดี
<laughs> หมดเลย โอเคครับไปเดี๋ยวเราไปที่จุดระเบิดกันดีกว่า จุดระเบิดน่าจะอยู่ตรงไหนเนี่ย
โอเค
เดี๋ยวเราต้องดูจากที่สูงอ่ะ เธอหาทางขึ้นที่สูงสิ
หาทางขึ้นที่สูง
ใช่
นี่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 มีโขดหิน มีโขดหิน
โห นั่นสูงสุดแล้วเหรอ
ไม่ เราต้องปีนไป cover
เฮ้ย ไบโคเวอร์ พูดถึงแล้ว ไม่ได้เอามาครับท่านผู้ชมครับ
เขามี
มีกี่อัน
สองอัน
เออ ให้เขาอันหนึ่ง
อันทางนี้ เอ้ย
โอเคครับ จากที่เห็นครั้งนี้แล้วเนี่ย ระเบิดเนี่ยมันเกิดขึ้นตรงต้นไม้ใหญ่ตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องไปแถวต้นไม้ใหญ่ ตรงนู้น ไม่รู้จะเจออะไรบ้าง มายัง
โอเค ได้ละ
โอเค มา ไป ไปเลย บินไปทีละจุดทีละจุด เราไม่เคยมาแถวต้นโอ๊กตรงนี้สักครั้งเดียวเลยนะครับ ไม่เคยแม้แต่นิดเดียวเลย
ใช่เหรอ
ใช่ใช่ ดังนั้นผมไม่รู้ว่าจะเจออะไรบ้าง อุ้ย นี่คือรากไม้เหรอเนี่ย เฮ้ย มีเสียงตูดตุ๊ดตูดตุ๊ดแสดงว่าแถวนี้มีแคมป์อยู่แน่ๆเลย
เฮ้ยเธอเธอ ยางไม้ยางไม้
เธอเราเจอรังมดเหรอ
ไหน
ที่เนี่ยอาจจะเป็นรังมดก็ได้นะ
ใช่เหรอ
ใช่
เออใช่มันต้องมีรังอะไรสักอย่างเพราะว่ามันชอบอยู่ตรงต้นไม้อะใช่ไหมพวกแมลงแมลงอะ
ไข่ต้ม
เธอเธอโอ๊กเต็มเลย
โอ้ว่านี่คือต้นโอ๊กเหรอ
อุ้ย
เฮ้ยไหนๆก็ไหนๆแล้วนะขุดกลับไปเหอะ
โอเค
นี่เนี่ย นี่เนี่ย
นี่แน่ นี่แน่
เอาเมล็ดไปด้วยเอาไว้กินได้
เออ
นี่อะไรอ่ะศาลพระภูมิเหรอ
แป๊บนึงนะ มันขึ้นได้เว้ย
เธออยู่ไหน
เขาอยู่บนศาลพระภูมิ
ขึ้นไปเลยเหรอ
ขึ้นมาขึ้นมา
โหไม่เรียกเลย
มันไม่มี เฮ้ย เฮ้ย เออมันมันคืออะไรไม่รู้อ่ะ
กำลังขึ้นไปรอบนึง
มันเหมือนเป็นอะไร พลังจิตอ่ะ
พลังจิตเหรอ
เหมือนเป็นวาร์ปอะไรสักอย่างอ่ะ
กำลังขึ้นไป ไหนมาแล้ว
ขึ้นมาขึ้นมาทางนี้ทางนี้ เธอนำไปก่อนเลย
ไหนอะ
นั่นน่ะชมพูชมพูอ่ะ
อะไรอะ
มันคืออะไรไม่รู้อ่ะ
มันเป็นมันเป็นรูปสัญลักษณ์วงกลมสี่เหลี่ยมแล้วก็สามเหลี่ยม
อุ้ย
อ๋อเป็นค่า research เฉยๆมั้งค่า research
อ๋อ อ๋อนึกว่านึกว่าหิว
มี มีแค่นี้เหรอ เธอ
ไม่มีฮะ
เธอถือไอ้นี่ดีนะไอ้ตัวบินเนี่ยเราจะบินลงไปข้างล่างกัน
โอเค
น่าเห็นไหมตรงนั้นมีควันเห็นไหมตรงนั้นมีควันเห็นปะนั่นน่ะ
ไปตรงไหน ไหน เออเห็นแล้วเห็นแล้ว
พร้อมบินไปไหม
ไป
เฮ้ยทำไมใช้ ทำไมใช้ไอ้บินไม่ได้อ่ะเขาไม่เข้าใจอ่ะ
เธอต้องกดชิปอ่ะ
ใช่เขากดแล้วเว้ยมันไม่ได้เว้ย
โอ้ยโอ้ยหลุด คือห้ามชนอะไรเลยนะ
ใช่ โหลูกโอ๊กเยอะจริง
ตัวเธอหนักเกินไปหรือเปล่า
ไม่เกี่ยว
เธอเธอยางไม้อย่างเยอะตรงเนี้ย
อของดีมากอะแถวเนี้ย
อุ้ยแหล่งยองแหล่งยางไม้ชั้นดีเลยเนี่ย
แหล่งยองย้ายแหล่งยองย้ายครับแหล่งยองย้าย
ถ้าสร้างถิ่นฐานก็น่าจะดีอยู่
คิดว่าดี คิดว่าดีนะถ้าไม่มีอะไรมารบกวนเราดีแน่นอน หุยนี่ไง
มันเกิดการเผาไหม้อ่ะ
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ รู้สึกไม่ปลอดภัยอ่ะ
เฮ้ยตรงนี้มีห้องมีมีประตูด้วย
ประตูนิรภัย
เดี๋ยวสำรวจทั่วก่อนเออตรงนี้เหมือนจะเป็นอะไรไม่รู้เขาพังไปแล้วแล้วว่าประตูตรงนี้เปิดได้ครับ เราเจอห้องแลบในต้นโอ๊ก เฮ้ย โคตรเฟี้ยวดูนะดูนะดูนะถอยมาถอยมาถอยมา
ไหน
ดูดูดู
ไหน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  โอ้ยแค่เปิดประตูเซเว่นก็มีตกใจอะไร
โอเคช้าๆนะ
เธอคิดว่ามันจะมีแมลงกิ้งกืออะไรอย่างงี้ป่ะ
เขาไม่มีหรอกมันเป็นห้องแลบไงดังนั้นแปลว่าห้องแลบต้องมีการวิจัยอะไรแน่
โจโจสายพันธุ์ใหม่สายพันธุ์ใหญ่
ๆคนละอันแล้ว อันนี้น่าจะเป็นห้องทดลองของนักวิทยาศาสตร์เนิร์ดนะ
อันนั้นแหละ แสดงว่ามีคนตัวเล็กเหมือนเรางั้นเหรอ
ใช่ พวกนี้มักจะมีการวิจัยเว้ย เฮ้ย เธอ
เพราะว่า
เธอ
ฮะ
เสียงอะไร
เสียงแมงมุมไง
ใช่เหรอ
อย่าบอกนะตัวที่เขาเห็นน่ะ
เอาไงอะ
ไม่ไม่ไม่เราอยู่ในห้องวิจัยไงเธอ
อ๋อ
เข้าใจปะ
อือ
คือ เราอาจจะได้ยินทะลุออกมา
ใช่เหรอนี่มันข้างในนะเสียงมันต้องเก็บเสียงดิ
เออนั่นดิ
อันนี้เปิดได้ปะ อันนี้ล็อกอยู่มีเสียงเหมือนใครกำลังดูดน้ำอยู่ข้างในลองฟังหน่อย
อืม จริงด้วย จะดีเหรอ
มันเข้าไม่ได้ไงมันล็อกอยู่
เราเห็นอะไรป่ะตรงเนี้ยเนี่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 ยเห็นอะไรป่ะ
ไหน
เนี่ยมันเหมือนอะไรโผล่ออกมาเมื่อกี้
ไหนวะ
หายไปแล้วอ่ะ
เงาหรือเปล่าเงาเราเปล่าเนี่ยเฮ้ย
เออเห็นป่ะน่ะ
เฮ้ยอะไรโผล่อะ
เออ
สายสายอะไรอะ
อุ้ย เออ
<laughs> เดี๋ยวมันบั๊กเหรอมันเหมือนสายไฟอะเธอ
หลอนเด้อ
มามีอีกทางหนึ่งที่ไปได้ หรือเปล่า
ไหน
หุ้ยอันนี้ทางมาอันเนี้ย
หลีหูฟังแป๊บ
ล็อกมันล็อกมันล็อกมันล็อก
รู้สึกไม่ปลอดภัย
<laughs> มาจุดที่เราต้องไปคือตรงนี้ เฮ้ยหุ่นยนต์
อุ้ย
หุ่นยนต์ชื่อว่าเบิร์กแอล
ถ้าเรา
ช่วยเขาช่วยเขา
ช่วย ช่วยเขามันจะทำร้ายเราหรือเปล่า
คิดว่าไม่นะ
เธอเธอชื่ออะไร
ไปลุกแล้ว
I am Burgle, acting science manager for this project.
จะ เดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังนะครับก่อนหน้านี้ผมคุยกับหุ่นยนต์ตัวนี้แล้วมันแปลไม่ทันนะฮะก็เลยมาพากแทนนะครับหุ่นยนต์ตัวนี้มีชื่อว่าเบิร์กแอลครับเป็นหุ่นยนต์ที่คอยดูแลโครงการนี้เบิร์กแอลบอกว่าพวกเราอ่ะโดนย่อส่วนโดยใครสักคนหนึ่งครับและห้องแลบเนี้ยก็เกิดไฟกระชากขึ้นจึงทำให้ระบบทั้งหมดล้มเหลวลงและแบตเตอรี่ของห้องแลบเนี้ยก็หมดลงแล้วด้วยถ้าอยากจะใช้อีกครั้งก็ต้องชาร์จแบตเตอรี่ขึ้นมาใหม่ส่วนเจ้าตัวเบิร์กแอลนะครับในเกมเนี่ยเราสามารถรับภารกิจจากเขาได้หรือว่าปลดล็อกของใหม่ๆจากเขาได้ครับโดยการใช้ตัว research จบแล้วเหรอ
อ้าว จบ of
อ๋อจบ ในเรื่อง
end of story content
อ๋อในเรื่องคือมีประมาณนี้
อ๋อ
แล้วก็ เราโอ้เราสามารถรับ quest จากเบิร์กแอลได้ด้วยนะฮะมันชื่อเต็มๆว่าเบอร์เกอร์ลัดมาร์คโฟสร้างขึ้นมาโดยดรทูลี่ฉันมีภารกิจให้ทำหน้าที่ค้นหาแล้วก็ทำหาประสบการณ์อะไรพวกนั้นนะ โอ้ย
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
<laughs>
ผิดอ่ะเธอถ้ามันตายอะเป็นยังไงอ่ะ
ไม่รู้ หัวใจมันเหลือครึ่งนึงแล้วอ่ะ
ไม่เล่นแล้วไม่เล่นด้วยแล้ว
เธอแล้วถ้าถ้าถ้าตายจะเป็นยังไง
เธอเธออย่าสงสัยอย่าสงสัย เธอมันจะตายแล้ว อ้าว
I don't feel pain, but ow!
อ้าว เฮ้ยเป็นที่ระบายอารมณ์ได้เลยงั้นอะ
<laughs>
โอ้โอ้โอ้เอ้ยเอ้ยเออเอ้ย
เธอ โหดว่ะ เธอลองไปที่ตัว E แล้วกดที่คำว่า I trade you some raw science เห็นปะ
อ๋อ
มันมีของให้เราเอา raw มาแลกได้ แล้วเราก็จะคราฟอันนั้นได้มั้งขอลองได้ไหมออกสิ
เอาได้ได้
เราจะลองดู
It is nice to see
ผมว่าเมื่อกี้
เขามีกี่อัน
เมื่อกี้ผมใส่ชิปให้กับตัว เบิร์ก L ไปนะครับ มันก็เลยสามารถที่จะให้เราแลกของได้ ตอนนี้มีสิ่งที่เราจะแลกได้นะครับ เห็นปะอันเนี้ยถ้าเป็นขั้นเนี้ยนะ ห้าพัน ถ้าเรามี ห้าพัน ใช่ปะเราก็น่าจะแลก Sturdy Wall ได้ เป็น Glass Plank Wall เป็นกำแพงให้เรา คิดว่าเป็นกำแพงที่แข็งแกร่งกว่าเดิม ทำจาก wheat อ่ะ ถ้าทำจาก wheat แปลว่าแข็งแกร่งขึ้นนะครับ แล้วก็ประตูที่แข็งแกร่งขึ้น เราสามารถอัปเกรด Scarab เราได้ด้วย อัปเกรด Scarab Scanner Module จะทำให้เมื่อเราอยู่ใกล้กับไอตัวสีม่วงๆเนี้ยก็อาจจะมีการแจ้งเตือนจากนาฬิกาของเรา
อืม
เราจะเอาเป็น multi story base ก่อนไหม จะได้เป็นพวกพื้นเป็นอะไรพวกนี้ไปใช้
โอเค
เอาลองดูนะฮะ ซื้อไปละ
Always happy to see.
อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่าเราสามารถคราฟได้เพิ่มจริงๆหรือเปล่า นี่ไง บันได แล้วก็พื้น แล้วก็พื้นแบบสามเหลี่ยม เห็นไหม ใกล้เช้าแล้วฮะ ตอนนี้ตีสี่ห้านาทีแล้ว เดี๋ยวเราออกไปแล้วก็ไปเตรียมตัวเก็บของ แล้วก็กลับไปสร้างบ้านต่อหาพื้นที่ทำเลดีๆ แล้วก็สร้างบ้านกันดีกว่าเนาะ
ทำเลขายเหรอ
<laughs> ตลก เขาจำได้ว่าใต้ต้นไม้อะมีเหมือนแมลงมุมตายอยู่อะ
ใช่เหรอ
ใช่ ตอนที่เราตอนที่เขามองเข้าไปอะ
มัน มันตายหรือมันหลับ
ไม่ มันเป็น มันนอนตายเหมือนตอนที่เราฆ่า Wolven Spider อะ
ไม่เอานะ
เธอเชื่อเขาดิ
เขากลัวนะ
เขาว่ามันตายแล้ว เธอเรามานี่ โอ้
จะดีเหรอตรงเนี้ย
เนี่ยมันตายจริงๆด้วยเด้อเห็นป่ะน่ะมดกำลังกินมันอยู่อ่ะ
เอ้ย เธอจะดีเหรอ
เขาว่าดีถ้าไม่มีใยแปลว่าไม่ใช่รังมันเว้ย มันตายปะวะ
เธอมันหายใจนะดูดีๆดิ มันพองๆนะเห็นปะ
เดี๋ยว ทำไมไม่ขยับเลยลองดิ ว้าย ว้ายไปไปไป ไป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  โอ้ยโอ้
เธอไม่เชื่อเขาอ่ะ
ย โอ้ ยอยู่ไม่ได้แล้ว เขารอดแล้วเขารอดแล้ว
เธอเขายังไม่รอด
โอ้ยโอ้ยขนลุกคุกคานเลยอะ
เขายังไม่รอด
ก็เขาเห็น
เขาบอกเธอแล้วใช่ไหม
ก็
เธอมันหายใจนะดู
ดีๆดิ
คือเมื่อกี้ตอนที่เขาตกใจอ่ะเขาหันมาเปิดช่องเก็บของอ่ะแล้วเขาวิ่งไม่ได้อ่ะแล้วเสร็จพอเขาปิดปิด ปิดช่องเก็บของเสร็จปุ๊บกด อี เอส ซี อีกอ่ะแล้วแบบขยับไม่ได้อีกแล้วอ่ะโอ้โห
นี่แหละนะ
โอเคจะจำไว้ ไม่ยุ่งกับนายแล้ว
อืม
เฮ้ยโอ้โห
ว้ายตกใจตกใจอะไรอะไร
ไอ้ลาวามาโอ้โหนั่นไง
โอ้ย
ศึกครั้งนี้มันเป็นระหว่างฉันกับมัน แก มายุ่งกับบ้านฉันอย่างนั้นเหรอ ฮะ มาอะไรอะไรนักหนาเนี่ยฮะไม่มีที่ให้อยู่หรือยังไงไม่เคยวิ่งแถวนี้หรือยังไง ไม่เคยเหรอฮะไม่เคยเห็นคนเหรอ หนีไปไหน ไม่เคยเห็นคนอย่างนั้นเหรอฮะ ไอ้ ไหนมันมากนักนะเจ้าพวกแมลง แกมันก็เป็นแค่แมลง อ่าได้ของมาแล้วใส่เลย ตอนนี้เราก็ได้อันนี้มาแล้วนะฮะสิ่งนี้เรียกว่า Smoothie Station นะครับเป็นสถานที่ผลิตเอ่ออาหารเพิ่มเลือดนะลองดูฮะว่า จะทำอะไรกับมันได้บ้าง ทีนี้เราจะมา make smoothie กันเราจะใช้เจ้านี้แล้วกัน acorn ได้ปะ acorn ได้ acorn ได้อ่ะลองดูครับมันจะกลายเป็นอะไร โอ้ยเธอเขาเอา
ฮะ
acorn bit อะที่มันเป็นก้อนเล็กๆที่ได้จากไอ้ต้นโอ๊กอะไอ้ลูกโอ๊กอะ
อืม
เอามาผสมกันสามอันแล้วเขาได้อันนี้มาเว้ยสมูทตี้มาเว้ย เนี่ยเขาให้ดูเนี่ยเอาไปดิกินได้มันเป็นน้ำด้วยเป็นทั้งน้ำแล้วก็เป็นทั้งที่เพิ่มเลือดเลยนะที่พื้นเห็นป่ะเนี่ย
กินได้เหรอ อ๋อ
น่ะน่ะน่ะ
ไหน
น่ะน่ะ
เฮ้ย ดีดีแต่เขาตอนนี้เขายังไม่หิวอ่ะเก็บไปก่อน
ลองกินดิ เหรอ เดี๋ยวเขาลองผสมอีกดีกว่าเอาเห็ดผสมกับเห็ดแล้วก็เห็ดอ่ะลองดู อุ้ยได้น้ำเหมือนกัน เหมือนอันแรกเลยไหนลองกินสิ เพิ่มน้ำมานิดนึง โอเคถือว่าดีครับทำอะไรก็ได้สมูทตี้ เธอเขาไม่ไหวแล้วอะเขาเริ่มแบบ เขาเริ่มหงิดแล้วอะเออเริ่มหงิดมากอะตอนเนี้ย
ลำไยใช่ไหม
อะไรกันนักหนาฮะ โอ้โห
บอกเลยเยอะเยอะ
อย่างเยอะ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  มดก็มดเถอะไม่กลัวหรอกครับผมไม่กลัวหรอกครับ มดก็มดมาสิมามา อืมมีชุดเกราะแล้วมีชุดเกราะแล้ว ตีเลย มา เอาเหรอเอาเหรอฮะฮะฮะ โอ้ยโอเค เดี๋ยวก่อนจบคลิปวันนี้เนี่ยผมขอดูนิดนึงนะฮะคือผมอยากดูว่าฟลอร์เนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไง part หน้าเราจะได้สร้างบ้านกันได้สักทีนึง เฮ้ย โหว่างงี้เลยเหรอ ดีอยู่นะงั้นน่ะแล้วก็ต่อกันไปเรื่อยๆเหรอ แล้วก็เป็นทางไปโอ้เข้าใจแล้วฮะ เฮ้ยดีอ่ะอืมอืมดีดีดี ถือว่าถือว่าใช้ได้ครับถือว่าอันนี้เป็นอะไรที่ดีฮะโอเคเดี๋ยว part นี้เราพักไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันวันนี้เราก็เหนื่อยกันมากพอแล้วฮะเดี๋ยวยังไง
อืม
part หน้าเรามาสร้างบ้านแล้วก็อัปเกรดบ้านกันดีกว่าว่าบ้านเราจะปลอดภัยจากพวกแมลงพวกนี้หรือเปล่าแล้วก็จะได้อะไรมาใหม่ๆบ้างวันนี้พวกเราสองคนต้องจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่ใน
โอเค
part หน้าถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม
กดไลค์กด subscribe กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ
ไว้เจอกันใหม่ตอนหน้าครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย See you again.